ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณตลาดนัดข้างบิ๊กซีนครปฐมนะคะ วันนี้ค่ะโมจะพามาร้านเด็ดค่ะ ร้านดังที่เป็นตำนานเลยนะคะ เห็นบอกว่าเป็นร้านที่ดังที่สุดในโลกเลยนะคะ นั่นก็คือร้านลุงใจไข่ปิ้งค่ะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ อันนี้เป็นร้านไข่ปิ้งที่ดังที่สุดในโลกนะคะนี่ ไข่ไก่สองลูกสิบห้าบาทนะคะ สามลูกยี่สิบบาทค่ะ นี่เป็นระดับความสุกนะคะ ไข่ลวก ไข่วุ้น ไข่ตานี ไข่มะตูม นะคะ เกือบสุก แล้วก็ไข่สุกนะคะ หกระดับค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลยอ่ะ ที่แบบว่าคุณลุง นะคะทำปิ้งไข่อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีลูกค้าล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นเหมือนแบบว่าครอบครัวดีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่เขามีเครื่องปรุงให้นะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อซอสแม็กกี้นะคะ ซอสหลายอันเลยอะ หลายยี่ห้อเลยอะ จิ๊กโฉ่วก็มีพริกไทยก็มีนะคะ ใส่เป็นกระเต่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เนี่ยมีทิชชู่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ โอ้ย นั่งเลยละกัน นี่ คุณลุงก็จะทำการเคาะเคาะนะคะ โอ้ อันนี้แบบวุ้นเหรอคะ อืม โอ้ น่ากินน่ะ คุณลุงก็เคาะเคาะดูนะคะ มาแบบวุ้นนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนเกินไป <laughs> นี่ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงแล้วอะคะ
อ๋อบ่ายโมง
อ๋อบ่ายโมง ขายจนถึง
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะคะ อืม เนี่ย โห คุณลุงชำนาญมากนะคะ ใช้มือในการเลือกระดับนะคะ ของไข่ค่ะ ทุกคน อืม อ่า น่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้เป็น อ่า แบบสามอันยี่สิบนะคะ เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งเอามะตูมกับตานี
อ่า ลูกค้าสั่งรัวๆเลยนะคะ <laughs> โอ้ อ้าว สีแบบนี้เป็น เออ นี่นี่ ไข่เยี่ยวม้านะคะ นี่ น่ากิน อืม รวดเร็วมากนะคะ โอ้โห ด้านหลังของคุณลุงเห็นไข่หลายแผงเลยค่ะคุณลุง วันนี้เอามากี่แผงอะคะ
รู้สึกเยอะนะห้าสิบ นี่อยู่ข้างหลังก็
อ๋อ ข้างหลังก็มีนะ ห้า ห้าสิบแผงเหรอจ๊ะ
อ่า
มาแผงละสิบฟอง เอ้ย แผงละสามสิบฟอง เยอะนะ เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคน อ่า ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนค่ะ อ่า สั่งเลยไหมคะ
เอาอะไรครับ แบบสุก เอาแบบไหน เอามานี่มันมันมันมองในตะกร้า
อ๋อ นี่นี่คุณลุงเขาทำไว้แบบ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนะคะ เออ แบบนี้ก็มีนะ อ่า อ่า นั่นนั่น เต็มเลยนะคะ นี่ทางด้านนี้ก็ใส่ไข่มาแล้วนะคะ อืม คุณลุงมีผู้ช่วยหนึ่งคนนะคะ นี่ใส่ไข่มาแล้วจ้ะ อืม น่ากินมาก ไข่แบบสวยๆกันเลยอ่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว โอ้ โหอันนี้สวย อืม คุณลุงคะเอา ลวกหนึ่งอะไรวะอันที่สี่อะค่ะ มะตูมหนึ่ง
อันที่สี่คือมะตูมนะ
ค่ะแม็กลวกกับมะตูมใช่ไหม
อันนี้เอาอันนี้มะตูมไปก่อน
อ่ามะตูมไปก่อนนะ <laughs> ลุงบอกเอามะตูมไปก่อนนะอ่า หานี้มะตูมค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวนี่ อ่า เออตอนนี้คนก็มาเรื่อยๆนะทุกคน สภาไข่ปิ้งค่ะทุกคน สภาไข่ปิ้ง
เขาเอาไข่ลวกกับไข่วุ้นด้วย
สั่งลุงแล้วอะ
เฮ้ยอะไรนะ
ไข่ลวกกับไข่
วุ้น
ไม่ไข่ลวกกับอะไร
ไข่วุ้น
แม็กสั่งแล้วเหรอ อืม อืม อร่อยอ่ะ
แก้วน้ำแข็งไม่กินเลย
อืม ดีนะลุงเขาทำไว้เลยแบบถ้ามีลูกค้ามาเยอะๆก็ดีเนาะ
ไข่สุกแล้วมันทำอ่ะ
อืม อืม อืม
อ๋อรอรอมาตูก่อน
นี่ อย่างนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ลุงหนูเอาไข่เยี่ยวม้าอีกลูกนึงค่ะ เอาเป็นแบบ
ว่าไข่เยี่ยว
เอาข้างในยังมียางอยู่ค่ะ <laughs>
นี่
โอ้โหสุดยอดเลยสั่งแบบไหนได้แบบนั้นเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ
อันนี้ลวก
อ้าวของแม็กได้แล้ว สุดยอด นะ กินเลย นี่
ไม่มี จิบเลยที่สั่งมาสิ
อืม พอลูกค้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน
มะตูมสามใบหนึ่งถ้วยแล้วก็สองใบหนึ่งถ้วย
อ่า
เยี่ยมมามาตูม
อันนี้ได้แล้ว นี่เยี่ยวม้ามะตูม นะจ๊ะทุกคน อืม บำรุงกำลัง ว้าว อือหือ อ๋อถ้าสามฟองจะเป็นแก้วใสแบบนั้นนะจ๊ะ
อ๋อสองฟองก็ใส่แก้วใส
อ๋อเออ เอาสองฟองก็แก้วใสเหรอ อืม อืม
เอามะตูมอีกสอง เดี๋ยวให้ลุงจำก่อน
อืม เลือกระดับไหนบอกคุณลุงได้เลยนะคะ
สองใบก็สั่งอีก แก้ว ไม่รู้จะใช่ เกี่ยวแล้วเดี๋ยวเราจะอะไรกัน แต่ว่า ไม่มีแล้ว
มีลูกค้าเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศแบบ ดีมากค่ะทุกคน ชิลๆอ่ะ เหมือนสภากาแฟอ่ะ
สภาไข่ปิ้ง
เออนี่เป็นสภาไข่ปิ้งอ่ะ คุณลุงแกแบบเลือกแบบสุดยอดมากอ่ะ
ผมเอามะตูมสองใบครับ
อืม ไข่เยี่ยวม้ามันดีจังเลยค่ะลุง อืม กินกับอะไรอ่ะจุโฉอ่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ โอ้ อืม โอเค ว้า นี่มะตูมนะคะ ทานเลย อื้อหือ ทานแล้วร้อนอร่อย อืม อืม เหมือนเป็นคล้ายๆอะไรนะ สภากาแฟอะแต่เป็นสภาไข่ปิ้ง <laughs> อืม อืม อร่อย อืม อันนี้เป็นแบบเกือบสุกเลยนะเนี่ย อืม อืม อร่อย อืม
มีไข่ดิบนะ
หืม
มีไข่ดิบ
ไข่ดิบ
เออ
ทำไมอ่ะ
มีไข่ดิบเลย พูดเล่น
ฮัลโหล ไข่ดิบก็ไม่ต้องปิ้งนี่ ใช่ไหม อืม เผลอแป๊บเดียวกินหมดแล้วนะคะทุกคน อืม มาลองเลย เด็ดมาก อืม อุ้ยเนี่ยไข่ยางมะตูมของจริง อืม อร่อยไหม
อร่อยอยู่
อืม น่ากินนะ
นี่แหละ ซอส ซอสพริกไทย
อืม อะไรนะ อืม
<laughs>
ไหนไหนไหน
ช้อนต้องให้ช้อนมา
อ่ะ เออไม่กิน เอาโดบไปเลยนะจ๊ะ
แก้วละสามอยู่สองแก้ว
อืม เป็นไง
หมด
เกลี้ยงเลยนะคะ อืม
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ